ช่อง leeming Show นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เชียร์บอลไทยนะครับอยู่23นะครับ 18:30 น.เจอกับจีนนัดสุดท้ายนะครับก็ว่ากันว่า ต้องเสมอ นะฮะ ถ้าเสมอก็คือตกรอบ <laughs> ต้องชนะสิโอ้โห คือตอนนี้คำบอกว่าโค้ชวังพูดไว้ดีมากนะครับยืนยันว่าจะสู้เต็มที่พี่ธวัชชัยไม่ใช่สัจกุลนะฮะดำรงอตระกูลแม้จะเหลือความหวังเพียงแค่ 1% นะครับแต่ว่าวิเคราะห์เกมและสื่อของจีนเขาก็ เชื่อในความเหนือกว่านะครับแล้วก็นักเตะไทยตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีครับเพราะว่า2คนที่เป็นกำลังหลักไม่ได้ลงนะฮะสื่อจีนแกก็บอกเลยว่าคุณพลอากาศเอกเนี่ย นะคุณพลเอกนะมณีกรเจนเซ่นที่หลี่หมิงบอกได้ใบแดงอย่างโง่โง่แล้วสมาคมเนี่ยต้องมีการลงโทษตัดเงินนะฮะตัดเบี้ยเลี้ยงนะฮะถ้าพิจารณาดูแล้วการเข้าฟาวล์แบบนี้มันเกินความจำเป็น ระดับทีมชาติระดับมืออาชีพอย่างนี้นะฮะ ไม่ควรจะเกิดนะฮะพูดไปแล้วเดี๋ยวยั่วอีกนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับคุณธนาวุฒิโพชัยศูนย์หน้าที่เป็นความหวังของเราก็โดน2ใบ เหลืองนะครับนะก็หมดเขี้ยวเล็บไปนะสื่อจีน กระดิกระดาษนะครับบอก จะ ล้างอาถรรพ์รอบแบ่งกลุ่มเข้าสู่รอบน็อกเอาท์นะครับ จีนเนี่ย นะครับว่ากันว่าเสมอก็พอละนะครับถ้ายังไม่ได้อีกก็ไม่รู้จะพูดยังไง ทีนี้หลี่หมิงกำลังจะมาพูดถึงนะครับเวียดนามนะครับโอ้โหเวียดนามตอนนี้เนี่ยสื่อเขาเนี่ยกระดีกระดาษมากนะครับเพราะว่า ผลงาน ของทีมเนี่ยสุดยอดคือเวียดนามเนี่ยชนะมา2นัดรวดแล้วนะฮะแล้วก็ต้องการแค่เสมอก็การันตีแต่ว่าแม่เล่นไปเล่นมาเนี่ยเขี่ยซาอุดิอาระเบียเลยนะครับโอ้โหรูปเกมเนี่ยซาอุนี่ยิงเฉียดไปเฉียดมานะครับแล้วก็พอครึ่งหลังได้คุณเหงียน ดินบักนะฮะ แม่เป็นญาติกับสตาร์บัคหรือเปล่าครับนะตัวสำรองก็ทำเข้าประตูนะฮะก็ หลังจากนั้นก็แม่ประตูนี่รับเป็นพลวันเลยแล้วก็ทำให้ จอร์แดนชนะคีร์กิสถานนะครับนะก็ตามหลังเวียดนามไปนะครับตอนนี้เวียดนามเนี่ยโอ้โหสื่อเนี่ยเขากระดีกระดาษมากนะครับนะแล้วก็คาดหวังกันว่า โอ้ย เวียดนามนะครับหลังจากพักซังซอเนี่ยแกวางมือก็ทีมก็แม่ไม่ดูนั่นไม่น่าเกรงขามเคยเข้าไปถึงรอบชิง อาเซียนคัพU23นะครับการชนะ3นัดรวดตอนนี้ทำให้สื่อของเวียดนามแล้วก็ชาวเวียดทั้งมวลเนี่ยนะครับลูกหลานของลุงโฮเนี่ยโอ้โหกระดีกระดาษมาก การเตรียมทีมที่ยอดเยี่ยมนะครับต่อเนื่องมาตั้งแต่ซีเกมนะฮะแล้วก็หยุดลีกให้สำหรับการฝึกซ้อม มาบินมาซาอุดิอาระเบียล่วงหน้านะครับโอ้โหถือว่า ยอดเยี่ยมมากนะครับแล้วก็การเล่นที่มุ่งมั่นสปิริตมีระเบียบวินัยแล้วก็ใจนะฮะภายใต้การทำทีมที่ดีของคิมซังซิกนะครับนะฮะแม่พี่หกนะฮะก็ ทีมก็ยอดเยี่ยมแล้วก็ผู้รักษาประตูครับตรันตรุงเคียนนี่แจ้งเกิดเลยแกเซฟโอ้โหยิ่งกว่า โอนาน่าสมัยรุ่งโรจน์กับแมนยูโอ้โหมีช่วงที่ดีกับแมนยูด้วยเหรอนะฮะนะก็ใน การมองรอบต่อไปในการเป็นแชมป์กลุ่ม A ก็จะทำให้เขาหลีกเลี่ยงไม่เจอกับทีมเต็งอย่างญี่ปุ่น ซึ่งเป็นแชมป์กลุ่ม B ได้สำเร็จนะครับคู่แข่งในรอบ 8 เนี่ยเขาจะเจอกับรองแชมป์กลุ่ม B ก็น่าจะเป็น UAE หรือซีเรียครับซึ่งไม่ได้เหนือกว่าเวียดนามในยามนี้เลย กำหนดการของเวียดนามนะครับจะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ 16 มกราคม 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยน่าติดตามน่าสนใจนะครับเวียดนามจะสร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญนะฮะได้หรือไม่นะครับ ไปถึงแชมป์เลยแล้วกันนะส่วนไทยเดี๋ยวลุ้นกันต่อพรุ่งนี้นะตอนนี้ขึ้นกันลงครับโครงสร้าง กีฬาไทยอย่าว่าแต่ฟุตบอลเลยทุกอย่างนะฮะมันล้าหลังมันก้าวหน้าแต่ไม่ทันเพื่อนนะครับปรับปรุงกันยังไงก็ไปคิดเอาเองแล้วกันมาดามแป้งที่รักของทุกท่าน วันนี้ bye bye ปูนปูนชักกระจึกสวัสดีครับพี่